สวัสดีครับเพื่อนๆ รายการ ZogZag วันนี้ มีข่าวดีสำหรับคนขี้เมื่อยมาฝากกันครับ เพราะเราจะพาคุณไปผ่อนคลายด้วยการนวดแผนไทยนั่นเองครับ ในเมืองไทยนะครับถ้าพูดถึงหนึ่งในกิจกรรมที่ชาวต่างชาติ เมื่อมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยต้องไปใช้บริการคงหนีไม่พ้นเจ้าการนวดเนี่ยแหละครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมมากทั้งกับคนไทยและกับชาวต่างชาติ โดยจากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขบันทึกเอาไว้ว่าจำนวนร้านที่ให้บริการเพื่อสุขภาพ เฉพาะที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานครมีถึง ห้าร้อย กว่าร้านด้วยกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใครๆจู่ๆจะมานวดก็นวดได้นะครับ กว่าจะมาทำนวดแผนไทยเนี่ยก็ต้องผ่านการเรียนการฝึกอบรมมาก่อน ซึ่งเราเรียกวิชานี้ว่าการธรรมชาติบำบัดครับ การนวดเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกัน คือการนวดเพื่อสุขภาพ และการนวดเพื่อรักษาโรคครับ ซึ่งปัจจุบันมีสถาบันมากมายที่เปิดอบรมหลักสูตรการนวดแผนไทย โดยหลักสูตรตามกระทรวงสาธารณสุขแบ่งออกเป็น หกสิบ ชั่วโมง สามสิบ ชั่วโมงทฤษฎี และ สามสิบ ชั่วโมงปฏิบัติครับ แต่เอ๊ะเจ้าการนวดแผนไทยมันต่างจากการนวดแบบอื่นยังไงล่ะเนี่ย
อ่าความแตกต่างระหว่างการนวดไทยกับการนวดแบบอื่นๆเนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรเป้เนี่ยก็จะพูดให้ฟังโดยคร่าวๆค่ะหนึ่งเนี่ยการนวดไทยของเราเนี่ยมี story ซึ่ง story เนี่ยเป็นการสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน และอย่างนะคะการนวดไทยของเราเนี่ยเป็น alternative alternative medicine ซึ่งหรือของการของการแพทย์ทางเลือกนั่นแหละและเป็นการแพทย์ทางเลือกเป็นการรักษาโดยการใช้การนวดไทยเนี่ยและเป็นที่ยอมรับของคนต่างชาติด้วย อันนี้คือคนต่างชาติเนี่ยเขาเอ่อยอมรับของเราตรงนี้เลยนะคะ แล้วสองเนี่ยคือสมุนไพรสมุนไพรของเราเนี่ยก็คือว่าเราใช้สมุนไพรเนี่ยในการควบคู่ของการนวดไทยในการรักษาด้วย ซึ่งต่างชาติหรือว่าการนวดแบบอื่นๆเนี่ยเขาจะไม่มี และสามนะคะคือสมาธิสมาธิเนี่ยคือประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นแหล่งสมาเอ่อเป็นแหล่งศูนย์รวมสมาธิก็คือมีเป็นเมืองของเมืองพุทธซึ่งเมืองพุทธเนี่ยก็คือเราจะมีสมาธิอ่าในคอร์สของต่างประเทศนะคะในการทำสมาธิของเขาเนี่ยต้องใช้ในการซื้อคอร์สนั่งเลยนะแต่ของเราเนี่ยคือของเรามีเป็นพื้นของเราอยู่แล้ว และอันดับสุดท้ายนะคะคือการให้บริการของคนไทย การให้บริการของคนไทยเนี่ยจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีมารยาทในการให้บริการ ซึ่งจะเป็นการเอ่อเป็นข้อแตกต่างการนวดแบบอื่นๆ
แม่ฟังดูแล้วการนวดแผนไทยเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ นอกจากจะสร้างรายได้สร้างอาชีพแล้ว ยังเป็นการเพิ่มมูลค่า และยังสามารถทำให้คนต่างชาติ ได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของไทย ที่ผสมผสานความเป็นสากลอยู่ด้วยนั่นเองครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ ZogZag ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Bloody Mary's like an Tabasco. Remember when you used to be a rascal?